เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi
สวัสดี ผมเอง Blippi วันนี้จะได้เจอหมาป่าตัวเป็นๆ และมารู้จักกับสัตว์มากมาย ไปดูกันเลยครับ
เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi
สวัสดี ผมเอง Blippi วันนี้เรามาที่ Predator of the Heart Wolf Encounter ใน Anacortes Washington เย้ ที่นี่เจ๋งมาก ได้ข่าวว่ามีสัตว์เจ๋งๆเยอะเลย ทั้งสล็อต <laughs> ทั้งเต่า <laughs> ทั้งจระเข้ <laughs> แน่นอนมีหมาป่าด้วย เอ้าเอ้าเอ้าและยังมีสัตว์อย่างอื่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลย ตื่นเต้นจะแย่แล้วที่จะได้รู้จักกับสัตว์เหล่านี้ไปพร้อมกับคุณ เย้ ไปกันเถอะ <laughs> ว้าว ได้ยินหรือเปล่าครับ ใช่แล้ว เมื่อกี้หมาป่าหอนครับ ว้าว ว่าไง ว้าว ดูนี่สิครับ โอ้โห หมาป่าตัวนี้ ว้าว เจ๋งสุดๆเลย หมาป่าตัวนี้ชื่อโกโก้ครับ เก่งมากโกโก้ <laughs> ตัวที่นอนอยู่นั่นครับ ใช่ มีชื่อว่าแม็กซ์ ส่วนคนที่อยู่ตรงนั้นคือแอชลีย์นั่งข้างโกโก้ ส่วนคนนั้นชื่อฮอลลี่ ว้าว นี่ คุณว่าหมาป่าหน้าตาเหมือนสุนัขไหมครับ ใช่เลย ผมก็ว่าอย่างนั้น แต่นี่บอกให้นะ สุนัขกับหมาป่าอยู่คนละสายพันธุ์กัน แต่ทั้งคู่จัดอยู่ในประเภทสัตว์มีเขี้ยว เย้ รู้ไหม หมาป่าเก่งมากนะ มันได้ยินเสียงเหมือนคนเราห่างไปตั้งสิบไมล์เลยละ โอ้โห มันไกลมากเลยนะ แล้วยังดมกลิ่นแบบคนเราได้ไกลสองไมล์ด้วย เก่งมาก ดูมันสิ รูปร่างสวยมากเลย ว้าว ดูสิครับ ดูขนนิ่มดีจัง โอ้โห สุดยอดมาก ไปดูสิ หมาป่ามีสมองใหญ่กว่าสุนัขปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช่ หมาป่าสีเทากัดได้แรงกว่าสุนัขสองเท่า หมาป่าออกลูกปีละครั้ง ใช่แล้ว และลูกที่เกิดมาจะยังมองไม่เห็นหรือไม่ได้ยินนะครับ และมีขนาดเท่ากระป๋องน้ำอัดลม <laughs> ตัวเล็กมากๆเลย หมาป่าอยู่รวมกันเรียกว่าฝูงหมาป่า ว้าวว้าว <laughs> ใช่ หมาป่ารวมฝูงกันตั้งแต่สองถึงสามสิบตัวเลยทีเดียว ว้าว เจ๋งดี อ้าวดูนี่สิใช่แล้วนี่คือตัวสล็อตครับ สวัสดีว่าไงโอ้โหดูสิมันเคลื่อนที่ช้าแค่ไหน ว้าวมันเคลื่อนที่ช้ามากเลยที่จริงตัวสล็อตว่ายน้ำได้เร็วมากนะครับ มันว่ายได้เร็วสามเท่าจากการเดินปกติครับ หรือเวลาปีนต้นไม้ <laughs> นี่หิวหรือยังอ่ะดูสิผมมีอะไรมาด้วยผมมีองุ่นกินซะนะ หิวหรือเปล่า กินสิ โหงับเบามากๆว้าวเห็นฟันของมันไหม ฟันมันคมมากเลยครับคมเหมือนใบมีดนี่มาดูตรงนี้กันบ้างครับมีอีกตัวหนึ่ง ว้าว นี่ไงสล็อตตัวที่สองเฮ้ว่าไง สบายดีนะกินสิหิวหรือเปล่าอ่ะฮะนี่องุ่นนะ อร่อยนะ ชอบกินผลไม้ละสิโอ้โหใช้มือช่วยซะด้วยมันเป็นสล็อตที่มีหัวแม่เท้าสองอันโอ้โหนี่ดูข้างล่างนี้สิครับ โอ้โห ลงมาทำอะไรข้างล่างเนี่ย <laughs> เพิ่งขึ้นมาเองนะ กินองุ่นหน่อยไหม กินซะสิอ๋อสงสัยมันยังไม่หิวครับกลับไปที่ตัวเดิมก่อนดีกว่าอ๋อ ดูตัวแรกท่าทางจะหิวเอาละไว้เจอกันนะ <laughs> กินเลยนะพวกโอ้โห น่ารักจริงๆดูหัวแม่เท้าของมันสิใช่เล็บเท้าว้าวมันทั้งยาวทั้งโค้งเอาไว้แขวนโน่นเกาะนี่ได้อย่างพวกกิ่งตามต้นไม้โอ้โหเอาละไว้เจอกันนะบ๊ายบาย โอ้โห ดูนี่สิเราเจอเต่าสี่ตัวเข้าแล้วไงนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่เต่าสี่ตัวโอ้โห ตัวที่อยู่ตรงนี้ตัวใหญ่มากว่าไงสบายดีนะ เป็นไง ผมชื่อ Blippi ว้าวนี่คือเต่าเดือยแอฟริกาครับโอ้โหดูตัวสิใหญ่มากเลยครับบางตัวก็หนักถึงหนึ่งร้อยปอนด์และอายุยืนถึงร้อยปีแต่ตัวนี้อายุได้ยี่สิบปีครับโอ้โหนี่ก็ตัวใหญ่มากแล้วนะโอ้ยังมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้อุ๊ยขอโทษทีนะรบกวนหน่อย <laughs> นี่ก็เต่าเดือยแอฟริกาเหมือนกันครับเอาละดูนี่ครับ จับหมุนมาทางนี้จะได้ เห็นหน้าชัดๆเป็นไง ว่าไง <laughs> เต่าเดือยแอฟริกาตัวนี้เพิ่งอายุได้ห้าปีครับ <laughs> ตัวเล็กกว่าเยอะเลยอ่ะ โอ้ มีตัวเล็กอีกสองตัว ว้าว เห็นนี่ไหม ดูต่างกันนิดหน่อยดูสิครับ ขอหมุนนิดหนึ่งแล้วกันนะ เอาละ ใช่ นี่คือเต่าตีนแดงครับ โอ้ เดินไปหาเพื่อนละสิท่า เต่าทุกตัวจะมีกระดองครับ ซึ่งแข็งมาก ไว้ให้พวกมันหดตัวเข้าไปเพื่อป้องกันตัว โอ้โห ดูเดินเข้าสิ เดินเร็วมาก ว้าว เอาละ ดูนี่นะ อุ๊ย ว่าไง เอาละ ผมจะยกขึ้นมาดูซิว่าตัวหนักแค่ไหนนะ เอาละ ฮึบเออ ฮึบโอ้โห โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวอ่ะ ตัวหนักมากเลย <laughs> ว้าว เป็นเด็กดีจังเลยนะ ผมชอบเต่าจังเลย โอ้ดูนี่สิ นี่คือซาวาดอร์ โอ้โห แปลกไม่เหมือนใครเลย ดูที่หัวสิ ทั้งเรียวทั้งยาว รู้ไหมที่เรียวและยาวก็เพราะจะได้เอาหน้ากับปากมุดเข้าไปในรังมดได้ไงล่ะครับ บ๊ายบายนะ <laughs> ตัวกินมด กินมดราว สามหมื่น ตัวต่อวัน ใช้เวลากิน สามสิบ วินาทีต่อหนึ่งรัง โอ้ มาโน่นแล้ว ครับใช้เวลากิน สามสิบ วินาทีต่อรัง มดไม่มีเวลาไต่ขึ้นมากัดมันได้ ใช่เลย ว้าว ฉลาดจริงๆเลยนะ โอ้ สายตามันไม่ค่อยดี แต่รับกลิ่นได้สุดยอดมากเลย โอ้โห ว้าว ซาวาดอร์ กินอร่อยเลยนะ เอาเลย <laughs> โอ้โห ดูสิครับ นี่คือตัวตุ่นครับ น่าจะกำลังกินกล้วยอยู่ โอ้โห น่ารักจัง ตัวตุ่นเจ๋งมากนะ เพราะมันมีช่วงจำศีลด้วย ใช่ แปลว่ามันอาศัยอยู่ใต้พื้น หลบความเย็น ในช่วงหน้าหนาวไงครับ พอใบไม้ผลิก็ค่อยออกมา ดูดวงอาทิตย์ โอ้โห ว่าไง มันอยู่ตามโพรง ใช่ มีทางโยงกันไปมาเหมือนรังมด ยาว หกสิบหก หลา ทุกทิศทางเลย นั่น สองร้อย ฟุตเลยนะ เฮ้ย ไงพวก กินกล้วยอีกไหมฮะ ว่าไง เอาไปสิ โอ้ เอาไป ผมวางไว้ให้กินตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> น่ารักดี <laughs> อ้าวกินซะนะบีนโอ้โห ดูสิครับนี่คือตัวเม่น กินเลยนะบีนว้าวใช่เห็นขนเป็นก้านของบีนไหมว้าวใช่แล้วเม่นมีหนามใช่ก้านขนนั่นเองซึ่งที่จริงมันยิงหนามไม่ได้อย่างที่ใครๆคิดกันนะครับแต่ที่จริงตอนแรกมันจะปล่อยกลิ่นแล้วถ้านักล่ายังไม่กลัวมันจะพองขนแล้วจะวิ่งใส่นักล่าไม่ก็นักล่าวิ่งหามันซึ่งนั่นเป็นกลไกการป้องกันตัวครับว้าวไงบีนชอบกล้วยนั่นหรือเปล่า <laughs> ใช่บีนจะอยู่ตามพื้นที่เล็กๆครับ <laughs> เป็นไงบีน ว้าวน่ารักมาก <laughs> ว้าวแม่นนี่เจ๋งดีจังวันนี้ผมคงไม่ลูบตัวบีนหรอกนะครับ เพราะบีนมันกำลังกินกล้วยอยู่ครับ <laughs> ไว้เจอกัน โอ้โห เมื่อกี้เห็นไหมกล่องขยับได้ด้วยอืมไม่เห็นว่าจะมีสัตว์สักตัวเลยเดี๋ยวนะสงสัยใต้กล่องนี้มีสัตว์อยู่แน่เลย <laughs> ทางเดียวที่จะรู้ได้ <laughs> จะเปิดแล้วนะ โอ้โห ดูสิครับนี่คือตัวนิ่มมีขนขนาดยักษ์ว้าว ว่าไงสบายดีนะใช่เธอชื่อว่าเรนโอ้โหเธอน่ารักจังเลยครับดูสิตัวใหญ่แค่ไหนวิ่งซนไม่หยุดเลยครับปกติตัวนิ่มจะขดเป็นลูกบอลเพื่อป้องกันตัวเองครับครับแบบนี้ไงแต่ตัวนิ่มมีขนขนาดยักษ์ทำไม่ได้ครับ โอ้โห ดูเธอสิเวลาป้องกันตัว ก็ต้องขุดพื้นดินใช่แล้วขุดหลุมเรียกว่าโพรงไงครับใช่เธอชอบกินแมลงซะด้วยโอ้โหเธอน่ารักมาก น่าจะยอมให้ลูบตัวนะ โอ้โห ดูนี่สิ นี่คือแองเจิลไงแองเจิลครับเป็นนกมาคอสีฟ้าอกทอง มาคอมาคอ <laughs> ว้าว เธอสวยมากเลย ดูสีของเธอสิ ว้าว สีฟ้ากับสีเหลืองทองนั่นเอง <laughs> เฮ้ย แล้วดูสิ บนหัวจะดูมีสีเขียวด้วยนะครับ ว่าไง ว้าว ดูปากแหลมๆนั่นสิ <laughs> ว้าว ได้รู้จักกับสัตว์พวกนี้สนุกดีใช่ไหมล่ะครับ ใช่แล้ว สนุกมากเลยที่ Predator of the Heart Wolf Encounter ใน Anacortes Washington <laughs> ผมสนุกอยู่แล้วที่ได้รู้จักสัตว์ต่างๆ ไปพร้อมกับคุณขอบคุณที่มาด้วยกันนะ เอาล่ะต้องปิดรายการแล้วครับ แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผม มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ Angel B L I P P I Blippi เก่งมาก เอาละแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย